นี่คือไฮไลท์ครับเราจัดให้เป็นคู่เอกในค่ำคืนวันนี้ครับ ศึกรือเสาะไฟ บวกเกียรติเพชรสัญจรครับ ที่สนามมวยแห่งนี้ครับ นี่คือตำนานที่ต้องถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กับวงการมวยของพี่น้องชาวรือเสาะนราธิวาสนะครับ แล้วครับจับตาดูห้ามกระพริบตาเลยดิ
แสงมณีนั้นเตรียมหมัดซ้ายนะครับ โอ้โหมาออกฮุกขวา
ช็อตเด็ดช็อตสำคัญมันจะมาช่วงไหนฮะ ไป
ฉาย
ขวาหน้า
เตะเตะ เตะตัดไปที่แขนซ้ายนะครับ
ถนัดซ้ายเหมือนกันซะด้วย
คือเป็นการเตะตัด เพื่อจะ ตัดกำลังแขนนะครับ เป็นมวยซ้ายด้วยกันครับเอาเกี่ยวแล้วคือ
คนละทีคนละดอกครับ มา
เ
ขวาหน้าของตะวันฉาย
ปลี่ยนจากซ้ายมาเป็นขวาครับ คือฉายในเตะได้สองขานะครับทั้งซ้ายทั้งขวา แสงมณีก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ลูกล่อลูกชนนั้นแพรวพราวมากโอ้โหโดน
อุ้ยต่อยไม่โดนครับเฉียดไปนี่ เตะ
แล้วครับใครจะคุมจังหวะดีกว่ากันนะครับ
143 ปอนด์ครับ พิกัดน้ำหนักของมวยคู่นี้ฮะ
โอ้
โอ้
มา
โดนต่อโดนครับตั้งศอกมาตะวันฉาย แสงมณีกระชับพื้นที่เข้าไป เจาะพับนอก นะฮะจะศอกเขาไม่ได้จังหวะไม่มี
ยอด
ต่อเอาคืนเหมือนกันครับศอกแสงมณี
สู้กันด้วยอาวุธนะครับ มีหมัดมีศอกมีเตะเหมือนกันหมดครับ อยู่ที่ว่าความแม่นนะครับความหนัก ใครจะหนึบกว่ากัน
ซ้ายเจอซ้าย ยังไม่มีใครพลาดครับ เหนียวแน่นอยู่ทั้งคู่ตะวันฉายโยกตัวสร้างจังหวะ ไม่มีไม่ออกแล้วครับโอ้ซ้ายหลังนี่
มีแขนมากันไว้นะครับ
อุ้ยซ้ายไม่โดนครับหมัด
ไม่ถึงครับหมัด
ต่อยลมฮะ
แม่ต่อยแล้วทิ้งทั้งไหล่ครับโดนก็ยุ่งเลยครับ แสงมณีเอาซ้ายมา เบิ้ลเลยครับ
โอ
คืน้
สลับขาหลอกซ้ายเปรี้ยงขึ้นสูง เข้ามาใหม่ครับแสงมณี
งวดเข้ามาครับอย่างนี้เขาเรียกว่างวดเข้ามา
เข้ามา
ใกล้แล้วครับ โดนฮุกขวารับเลยครับ เข้ามุมครับมุมกลาง3 4 3เข้ามุมกลาง4 5 6 7 8โดนนับไปแล้วครับแสงมณี
นับแล้วครับ
โดนฮุกขวาแล้วครับ
โอ้ หนักแรงทุกลูกแล้วครับตะวันฉาย
โอ้บีไปเลยครับโอ้โหปลายยกสอง เสีย2 แต้ม
การบ้านครับ
เดี๋ยวชมภาพช้าครับ
โอ้
เจี๊ยบหวานใจดูภาพช้าในจอครับดูครับโดนยังไงครับแสงมณีนี่ครับโดนหมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายของตะวันฉายครับดูนะครับดูชัดๆดูครับจังหวะ กาดตกพอดีครับซ้ายเปรี้ยงเข้าไปครับโดนทางหางตาด้านขวาครับ ถือว่าโดนนะครับดูอีกทีครับ ไม่มาแล้วครับ ภาพช้าในจอนะครับ เข้มข้นเลยนะครับแค่2ยกก็เห็นแล้วนะครับว่า ความเก่งของทั้งคู่นั้นเก่งจริงๆครับ ปรบมือดังๆอีกครั้งครับท่านทั้งหลาย
เรามีช็อตเด็ดให้เห็นแล้วนะครับ
ยังมีเวลาเหลืออีก3ยกนะครับ ยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมวยคู่นี้ครับ เพราะว่า2ครั้งที่ผ่านมาก็ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาแล้ววันนี้ จะเป็นการตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะครั้งที่2
พี่เลี้ยงลงครับ
ต้องบอกว่าเวลามีอีกเหลือเฟือนะ เวลาอีก3 ยกเนี่ยเหลือเฟือนะ
อีก9นาทีนะครับ อีก9นาที ยังมีอะไรเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ ตามไปดู
ดูครับ
ถือว่าแสงมณีพลาดด้วยครับ
เกมเร่งของแสงมณีนะครับ ตาย
เดิน
มันก็บีบหัวใจกองเชียร์แล้วเกมอย่างนี้ฮะ
ก็เป็น ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรครับ
ต้อง
กับการที่จะไล่ขึ้นมา
ทีไปก่อน มันโอ้โหกะเตะก้านคอแล้วฮะ
โอ้ย เกิดได้หมดแล้วครับ
วันนี้เข้าไปใหม่ครับ
มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้หมดครับ
ได้เหมือนกันเมื่อนะโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ
มาแล้วครับ หมัดซ้าย
ยังไม่เข้าจุดครับ
เจอหมัดเจ้าซ้ายเจ้าหมัดคืนแล้วครับ
สาด ไป ไอ้ไก่ต่อยหมัดครับสาดแข้งสวนคืนมาครับ
ที่ติดเข้าไปครับแสงมณี โอ้โดนเตะแขนครับ
143 ปอนด์ครับเสียงดังฟังชัด
เอาแล้วครับ กะทีเด็ดเหมือนกันครับ แสงมณีกะทีเด็ดครับกะซ้ายทีเด็ดครับ โอ้โหซ้ายเต็มแข้ง
โอ้เตะลำตัว ตักเข้าไปครับ ตะวันฉายเองรู้สึกว่าจะมีบาดแผลเหมือนกันครับ บริเวณ คิ้ว
ยัง
ด้านขวาครับ
โอ้โหครับเตะกราดนะครับเตะไม่ให้เข้า
อีกแล้วครับแสงมณี
ใช้หมัดซ้ายเป็นทีเด็ดแล้วครับ
เลือกเตะซ้ายต่อยซ้ายคืนครับแสงมณี
โดนซ้ายต่อย ไล่เลือดแล้วครับ
เอาละครับ ตะวันฉายแตกแล้วครับ
แต่ครับหัวคิ้ว
เอาแล้วครับ
ฉายแต่หัวคิ้ว
แตกแล้วครับ
เอาละครับถึงเลือดแล้ว
เอา แล้วครับ
เลือดจะเข้าตาด้วยครับ
โอ้ ถึงเลือดแล้วพี่น้อง สมศักดิ์ศรีและสมราคาเลย
โอ้ คนหนึ่งเสียนับคนหนึ่งเสียแผลครับ
มา เอาโยกเข้าไปครับแสงมณี
คนหนึ่งเสียนับคนหนึ่งเสียแผล โอ้
โอ้แล้ว
ย
แสงมณีไม่สนครับ
เอาละครับฉีกทุกความมันแล้ว ฉีกทุกความมันแล้ว ลุ้นกันต่อครับใครนอกใครครับ ลุ้นกันต่อว่าใครนอกใคร
ว่า คนละทีคนละช็อต ดูครับ อันนี้พยายามจะเข้าไปขยายบาดแผลครับ
เลือดเข้าตาครับเลือดเข้าตาโอ้
โอ้ถีบหน้าเลยครับ
ถีบหน้าครับ
โอ้นี่คือศิลปะมวยไทยฮะ
โดนถีบหน้าเต็มๆครับ
โอ้เตะซ้ายเสียงดังฟังชัด
มันตื่นเต้นจริงๆครับมันตื่นเต้นจริงๆ
เกมคลาสสิกครับ
ใกล้หมดยกครับใกล้หมดยก
โอ้โห
ฉายเสียเลือดครับเลือดเข้าตาด้วยครับต้องใช้นวมปาดไว้ที่ตาบ่อยๆ
เข้าไป ใกล้
การมองอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะพร่ามัว
ใกล้
โอ้โหครับ นี่ครับนี่คือมวยนะครับ
โอ้
แล้วมีโอกาสครับมีโอกาสครับคว้าอีก100,000แต่ก็แล้วจ้า
แล้วก็100,000 บาทครับ อยู่ในมือผมครับถือจนเมื่อย หมดไป3 ยก ต้องบอกว่า แหว่งไป70,000แล้วครับ
ถ้าไม่มีใครได้คนภาคอยากได้ครับ
โอ้ ตอนนี้แหว่งไป70,000เลยครับ ผ่านไป นะครับกับยกที่3ยังเหลืออีก นี่ครับ ดูครับ ดูว่า100,000 บาทครับ ค่อยๆแหว่งไปครับค่อยๆแหว่งไปนะครับ
ยกสองครับ ที่ผ่านมายกที่สองยกสามนะครับยกสองนั้นแสงมณีถูกนับยกสามตะวันฉายเสียแผลครับ เอาละครับ ยกสี่จะตัดสินกันยกนี้ไหม จะตัดสินกันที่เหลือยกห้า เอาเด็ดขาไปเลยนะ ยกไหนก็ได้
ครับก็แม่ผู้มวยยิ่งใหญ่อย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ต่อยกันแบบนี้ท่านจะไม่ปรบมือดังๆให้กำลังใจเหรอ
ขอบคุณเสียแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับขอบคุณเสียสมานบุญหยอครับ
ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ
เจ้าของ
นี่ถ้าไม่มีหัวใจให้กันจัดไม่ได้นะครับ
รางวัลพิเศษ ดูเดือด 100,000 บาทนี่มันเริ่มรำไรเห็นแล้วละครับ
หายไปครึ่งเลยครับ
ต้องให้ได้ทุกยกแล้วครับยกที่สี่ครับ
ยกสี่ครับ จบไม่จบครับยกนี้ดูครับ โอ้โหซ้าย
โอ้ซ้าย
ตะวันฉายงัดซ้ายมาแล้วนะครับแข้งซ้าย ขณะที่แสงมณีนั้นเตรียมหมัด
โอ้
เอาโอ้ แล้วครับ
ใครดีใครอยู่วะ
เอาครับ
บอกเลยเมื่อกี้ครับสุดยอดครับ
ไม่ใครก็ใครครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ไม่ใครก็ใครมีหงายครับ
ตอนนี้ชื่นชมหัวจิตหัวใจของแสงมณี
ใครพลาดก็โดนครับแบบนี้ พลาดก็โดนแล้วครับ จังหวะของใครแม่นกว่า จังหวะของใครคมกว่ากัน แข่งกับหมัดลุงได้แล้วครับ แสงมณีลุ้นหมัด ตะวันฉายลุ้นแข้ง เอาแล้วครับ ใครจะโป๊เชะ ถีบ เข้าไปใหม่ถีบ ไปอีกแสงมณีเข้าไปใหม่ หมัดมา เอาแล้วครับจี้ตีเข้าไปครับแสงมณีจี้ตีเข้าไป โอ้ขวาและซ้ายครับ ถีบ โอ้ ยกนี้ลูกถีบมาครับ ถีบแรงซะด้วยครับ
โอ้
ซ้าย แลกกันนะครับ เอาเสี่ยง
แล้วล่ะครับ
ในเลิกไม่เอาครับ สู้นอกดีกว่าสนุกกว่าเยอะ
จังหวะเตะซ้ายของตะวันฉายครับ ยังสำแดงเดชตลอดครับนี่เขี่ยขาหน้า
โอ้ฉายมี
แก่ลูกต่อยหมัด
เขี่ยล่างมีต่อยวนแล้ว
เขี่ยขาหน้าครับรู้ดีว่าแสงมณีจะเข้ามาต่อยหมัด เข้าไป
แม่พี่เลี้ยงตะวันฉายคัดเลือดได้เยี่ยมมากนะครับเลือดไม่มีเลยครับ
ที
โอ้โห แข้งซ้ายกับ
เตะและฉาก
แข้งซ้ายกับหมัดซ้าย
เตะและฉอยชาครับ
เชือกมันก็เริ่มตึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ลงทุนตลอดครับแสงมณีวันนี้
รอเวลาเชือกขาดครับ
จังหวะสองตะวันฉายยังทำได้ดีครับเขี่ยขาหน้าแก้การต่อยหมัดของแสงมณี
เรียกว่าทำลายจังหวะนะครับเรียกว่าทำลายจังหวะ ทำไม่มากครับแต่ทำให้เสียศูนย์ครับ แต่วันนี้โดนซ้ายอีกครับโอ้
โอ้
ซ้ายสลับขวา
ซ้ายขวาเลยครับตะวันฉาย
แม่เตะสลับแข้งครับ
นี่ ชายโครงตลอดครับ
ไม่ถึงตัวนะครับแสงมณี
แต่วันนี้แสงมณีเองก็เก็บอาการได้ดีมากครับ ไม่สะทกสะท้านครับไม่สะดุ้ง ไม่เจ็บให้เห็นแหละครับ
เข้าไม่ถึงนะครับพยายามจะเข้าเหมือนกันครับ หมดอันสี่เดี๋ยวมีอันห้าพบกับโฆษณาจ้า
โอ้
จาก 70,000 หดลงมาครับเหลือ 20,000 แล้วครับ โอ้ ยกสี่นี่แม่ การวางแผนแก้ไขแก้เกมครับ ยอดมวยระดับมวยเงินแสนนี่พลาดแวบเดียวนี่ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเลยครับ เดี๋ยวครับเอกห้า ยังต้องรอคอยครับต้องติดตาม ระหว่างศิวกรกับทักษิณเล็ก แม่เดือดหรือไม่ พี่น้องแฟนมวยรอตัดสินครับ100,000 บาท จากทีมงานผู้จัด ขอบคุณทุกท่านนะครับด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ ท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์ท่านทนายสุวิทย์เพชรจำรัด
ต้อง
ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ ฝากพี่น้องแฟนมวยที่เคารพทุกท่านไปด้วยครับสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับจันทร์ที่ 28 กันยายนครับ กับรายการมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร คู่นำรายการครับเพชรอพิมลศรีปะทะวรวุฒิเอ็มยูเดนบาวียินครับ ดูทางด้านองลีสอเดชพันธ์ ใส่กับซุปเปอร์เล็กสจเล็กเมืองนนท์
ยกสุดท้าย
ตักศิลากับ
ยกสุดท้ายครับ
ดากี้ครับ 28 นี้เชิญครับเชิญครับอาจารย์เชิญครับอาจารย์ครับ
ก็3 นาทีครับ3 นาที ต้องฝ่าดงแข้งนะ
รอบที่ 3ครับตามกันต่อครับยกสุดท้าย
ธนแสงมณีเข้ามาต่อยฮะ เขาลงทุนตลอดครับ
เกมยังบีบนะครับ ตะวันฉายบีบ แสงมณีพอสมควรครับ
จังหวะไวจริงๆ
ในยกที่แล้วเพราะว่า เข้าไม่ถึงตัวครับ
แต่เข้าไปโดนสาดสกัดไว้ตลอด
เข้าไปนี่โดนดัก
นี่ฮะ กลายเป็นมวยชกยากเลยครับ
โอ้โหไปถึงจริงๆครับ เข้าไปโดนยันออกมา
ขยับโดนเลยฮะแข้งทั้งซ้ายหน้าและ
คือ
ขวาหน้าและซ้ายหลังครับ
ตะวันฉาย มองข้ามช็อตไปแล้วนะครับ มองข้ามช็อตไปแล้วครับเข้าไม่ถึงตัวครับ โอ้นี่ถีบล้วนๆเลยครับ ถีบอย่างเดียวเลยครับ โอ้ย
โชว์แล้วครับ ตอนนี้ตะวันฉายโชว์แล้ว
กดดั นมากนะครับ แสงมณีนั้นโดนกดดันอย่างแรงแล้วก็ ในขณะนี้
จบยกนี้ไม่มีแก้ตัวแล้วล่ะครับ เป็นยกสุดท้ายครับ อึดอัดเหมือนกันครับทรงนี้ของแสงมณีก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ก็พยายามจะไล่อยู่นะครับแต่ว่า ความคิดสมองสายตาการตัดสินใจ ดูช้ากว่าตะวันฉายไปแล้ว
ออกลูกผ่อนๆแล้วครับ ไม่มีลูกกดดันแล้ว ตะวันฉายสบายๆแล้วทรงนี้
อาวุธเริ่มเบาครับ ตะวันฉายก็ ไม่บุกแล้วนะครับ เพียงแต่ป้องกันตัวเองเท่านั้น ครับมองตารู้ใจกันครับ
น้ำใจนักกีฬาครับ
บอกแค่มองตาก็รู้ใจแล้วนะครับมวยระดับนี้ แล้วครับ
จบแล้วครับนี่คือน้ำใจนักกีฬานี่คือภาพที่สวยงามครับ
ภาพนะ เป็นภาพน่ารักเกิดขึ้นครับปรบมือด้วยครับพี่น้องครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
ก็สมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ ในฐานะที่เป็นเอกใหญ่ที่สุดนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งเอกครับศิวกรกับ ทักษิณเล็กนะครับ เอาไปขอโทษกันอีกทีนะครับ ไปแสดงน้ำใจกันอีกครั้งครับตะวันฉายครับ ตะวันฉายชาวไทยเศษครับ ชนะคู่ปรับเก่าเป็นครั้งที่2ครับ ขอบคุณแฟนๆ